สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในรายการลองข้อสอบเย้ดิฉันนะคะ พี่ฟิล TCASter เป็น Product Manager ค่ะ
เออค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปูเป้ TCASter นะคะ เป็น content creator ค่ะ
เลิศมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมจินะคะ ฝ่าย marketing ค่ะ
อ่อนหวาน
แต่ว่าวันนี้นะคะ นอกจากความสวยความงามแล้ว เราก็จะมาทดลองมันสมองของเรากันด้วยในการลองทำข้อสอบใน
โอเค
EP นี้
ค่ะ
ซึ่ง EP นี้ความพิเศษแล้วก็ข้อสอบที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่ปูเป้
ก็ EP นี้นะคะ ก็จะเป็นข้อสอบ
อืม
A-Level นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่ง A-Level หลายๆคน โอ๊ยมันคืออะไร มันก็คือข้อสอบวิชาสามัญเก่านั่นเอง แต่เขาเอามาเปลี่ยนชื่อนิดนึงเป็น A-Level แล้วก็มีการปรับเรื่องของจำนวนข้อสอบกับคะแนนนิดหน่อย
อืม
แต่ว่า
โอเค
เรียกว่ามันก็ยังแบบทรงๆเดิมอ่ะ มันก็ทรงแบบ
อืมคล้ายๆเดิม
ติววิชาสามัญได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคก็วันนี้วิชาที่เราเลือกมานะคะ
โอเคแม่
ก็คือ A-Level ภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่แบบ
อืม
อืม
ดูหน้าแต่ละคนอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ ก็ภาษาบ้านเกิด
ได้แหละ
สบาย
เบา
สามัญเกิด
เดี๋ยวรอดูได้กี่คะแนน
เดี๋ยวรอดูว่าได้กี่คะแนนนะคะ มี 80 ข้อให้เวลา 90 นาทีนะคะก็
80 ข้อ อืม
ๆอืม
เดี๋ยววันนี้เราจะลองแบบเรียกน้ำย่อย 4 ข้อแค่
อืม
4 ข้อ
สี่ข้อขำๆ
ขำๆจอยๆ
โอเคได้เลย
ก็ข้อสอบน้องๆจะสงสัยว่า A-Level กับ TGAT มันต่างกันยังไงใช่ไหม เพราะว่าครั้งที่แล้วเราลองข้อสอบ TGAT ไปแล้วภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่
ง่ายๆเนาะก็คือ TGAT เนี่ยมันจะเป็นข้อสอบที่เป็นเน้นแบบภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันหลายๆคนก็คงสอบไปแล้วเนาะเห็นคะแนนออกแล้วแต่วิชา
อืม อืม อืม
A-Level เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่แบบ advance ขึ้นมานิดนึง มันจะเป็น Academic English คือเป็นแบบ
ทางการมากขึ้นเหรอแม่
ข้อสอบแบบทางการใช้ในการเรียนอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีความยากท้าทายความสามารถนิดนึง
อืมโอเคเห็นภาพ
แต่ว่าไม่สามารถสู้ความสามารถที่เรามีได้นะคะ
อุ๊ยอย่าพูดไป
แน่นอน
อย่าพูดไปขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวคะแนนออกมาไม่ได้อืม
ก็จะบอกว่าน้องๆที่มาดูวันนี้นะคะ ข้อสอบที่เราเอามาออกในรายการนี้ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนไม่เคยเห็นในอินเทอร์เน็ต
เหรอคะ
เพราะว่า
ทำไมคะ
ฉันแอบไปจิกมา
ลิงก์จากไหนคะ
ยังไงคะ
จากข้อสอบสนามสอบจำลอง TCASter Mock Exam
อืม โอ้รสมาก โอ้ my god ซาร่ามันรสมาก
หลายๆคนแบบอะไรอะข้อสอบสนามสอบจำลองอะไรพี่เมจิรู้ไหมคะ
อ่ะ
ก็ Mock Exam นะคะ เป็นสนามสอบจำลองนะคะ ที่โดดเด่นทั้ง TGAT TPAT และ A-Level นะคะ
อืม
ก็คือน้องๆ ทั้งเด็ก 66 67 68 69 หรือแบบจะรุ่นไหนก็ตามก็สามารถสอบได้นะคะ
เลิศมาก
สามารถติดตามได้ที่
อ่ะตึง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  อ่ะขึ้นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาลองใครคะแนนน้อยที่สุดวันนี้ก็จะมีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆให้ด้วย
อืม ยังไงแม่เล็กน้อยคือยังไง
ไม่บอก
เอ้า รู้นะจำไม่ได้บทลงโทษคืออะไร
ยังไงนะยังไง
ก็เราจะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆละกันเนอะภารกิจให้เราได้แบบว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรา
จ้ะ โอเค
ใช่ในการทำ TikTok
อ๋อให้ทำคอนเทนต์
ลงในช่องของ TCASter ใช่ทำคอนเทนต์เนี่ยพวกเราสาวคอนเทนต์อยู่แล้วอะ
ก็ไม่น่ายากนี่ถูก
ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวรอดูเมจิทำนะคะ
อืม
เอา
ไม่จริงหรอกค่ะ
กติกาก่อนอธิบายกติกาคร่าวๆก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีข้อสอบให้ทำแล้วก็เปิดพร้อมกันแล้วก็ทำพร้อมกันภายในเวลา7เอ้ยไม่ใช่
อืม โอเค 7 วิหรือ7 นาที
7 นาที
1 นาที7 วินาทีข้อละใช่
ข้อละ 1.7 นาหนึ่ง
วิ
ไม่1 นาที7 วินาที
7 วินาทีถูกต้อง
โอเคได้เห็นล้างชนะแล้ว
ก็เดี๋ยวน้องๆนะคะ กด pause กดไลค์แล้วก็แบบทำไปด้วยกัน มาลองทำข้อสอบด้วยกันเฉลยไปพร้อมกัน
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
เดี๋ยวนะ
มันง่ายมากเลยนะแต่ว่าฉันไม่รู้
จริงเหรอ ฉันงงอ่ะ มันเหมือนแบบมันกำกวมหรือเปล่า
ฉันไม่เข้าใจ อ่ะ เออรู้สึกมันเป็นได้ทุกข้อเลยอ่ะ
โหขอบคุณนะคะปากกาล่องหนของจริง ไม่ได้เขียนไปแล้วไม่ติด
เอ้า ไม่ติด
แต่ฉันตอบแล้วฉันตอบไปในใจ
ไม่เป็นไร มันมีแบบ
ฉันมีหลักฐานอ่ะมีหลักฐานมันมีรอยอยู่
ใช่มันก็มีรอยอยู่
คือฉันบอกเลยนะว่า ฉันไม่ค่อยแน่ใจ
ฉันก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่า
ฉันไม่รู้อะ
ข้อนี้มันมีความแบบว่า
มันดูได้อยู่หลายอัน
มันดูได้อยู่
มันดูเป็นไปได้ทุกอัน
เออ จริง
แล้วแต่บริบทการตอบ
เออ
การคุยเล่นกับเพื่อน
เออ
ก็ถูก
หรือเปล่า
ในข้อสอบ คือข้อสอบของเด็กอะสอบแบบสอบเข้าสอบอะไรก็ตามมันมักจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันมักจะเป็นแบบที่คือปกติเราไม่ได้พูดกัน
เออใช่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 
แปลกอยู่นะอย่างเขามีทีมงาน
อ๋อเดี๋ยวนี้มีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวมีการโกงเกิดขึ้นหรอคะเธอไม่ไว้ใจฉันหรือไง
โอ๊ย เออทำไมเราดูไม่ได้อะ
ไม่เคยโกงอยู่เลยอ่ะแล้วเขาจะรู้
ทานโทษนะคะจะรู้ไหมคะตอบอะไร
เออจะรู้ว่าของใคร
ปากกาล่องหนค่ะ
ไม่ได้เขียนชื่อ
ไม่เขียนชื่อด้วย
ไม่ได้เขียนชื่อด้วย
เอากลับมาใหม่ค่ะ
นะ
อย่างนี้ถูกไหม
ไม่ใช่ของฉัน นี่ของฉัน
เฉลย ตอบ 4 เพราะดูจากที่พอลล่าตอบมาว่าสบายดีแล้วเธอล่ะ แสดงว่าแอนต้องถามว่าไม่ได้เจอกันนานเธอเป็นยังไงบ้าง จึงตอบข้อ 4 What have you been up to ที่ผ่านมาเธอเป็นยังไงบ้าง
แรงมาก
ถูกอ่ะ
ฉันน่ะกาไปแล้วฉัน ตัดสองภาษา
What have you been up to
ออกแล้วฉันจะตอบข้อสี่
เธอดูแบบ
ฉันตอบข้อเดียวกับเธอ
เออทำไมอะมีคำ
เธอตอบอะไร
อธิบายไหมคะ
How do you do
ไม่คือ how do you do อ่ะ ฉันเคยเรียนมาว่ามันไม่ได้ตอบว่าคือ how
เป็นยังไงใช่ไหม
เออแต่ว่าฉันอ่านข้ออื่นแล้วฉันก็รู้สึกว่า
นั่นดิ
มันไม่เห็นจะได้สักอัน
ให้ฉันอธิบายไหมคะ
อ่ะลองค่ะพี่เมจิลอง
อ๋อค่ะ
Long time no see. I'm doing great. What about you?
เออ เออ
เหมือนแบบไม่ได้เจอกันนานเลย
เออไป
เออข้อสอบอ่ะเขาจะให้กาข้อที่มันยาวกว่า
ขอคิดจนไม้ตายได้ไหมคะ
บอกว่าเธอลองดูอะ
พี่โมเม่
ก็คือเรื่องจินตนาการนะคะ
พี่โมเม่มาช่วยด้วยพี่โมเม่ช่วยด้วย
เพราะว่าทุกครั้งที่ลองทำข้อสอบของหลายแบบถ่ายชอยแล้วรู้สึกว่าข้อที่ยาวมันจะเป็นข้อที่ถูกเสมอ
คัดออกเลยไหมคะอันเนี้ย
โอเค
เราจะคาดหวังมากว่าน้องฉันฉลาดชัวร์อ๋อข้อที่ยากกว่า
แล้วแต่วิจารณญาณโอเค ไม่เป็นไร
อ่ะข้อนี้ใครได้คะแนนคะสรุป
น้องเมจิได้ไป1 คะแนนนะคะ
เพราะว่ามันยาวกว่า
โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาต่อกันข้อต่อไป มันยังมีตั้ง3ข้อให้เล่นกันแหมข้อชนะข้อแรกไม่ได้แปลว่าชนะทั้งหมดซะหน่อย
โอเค เออ อุ๊ยเขาแก้มือนะคะเขาเอาปากกาอันให้
แล้วมาเอาไว้นี่
มีปากกาใหม่แล้วค่ะ
สีเขียวด้วยนี่จมอ๋อมันมีคีย์สี โชว์ความรู้ซะหน่อย
แหม
เออ หนึ่งสองสามเริ่ม
อุ้ย
พอสอบอย่าพึ่งสิ
สบาย
เดี๋ยวพึ่งยังอ่านจดไม่จบเลย
เออ
เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันวะ
มันเป็นแบบสำนวนปะ
ถูกต้อง
แล้วฉันไม่รู้สำนวนเลยสักข้อ
อ่ะ ลองดูนะฉันรู้จักแค่ข้อเดียวจะหมดเวลาแล้วนะคะเราเล่น เช็คดีกว่าเพื่อความชัวร์
มันแปลว่าอะไรอะประเด็นนะ
มันเป็นสำนวน
ไม่คืออีโจทย์อะคือ
มันคุยอะไรกันก่อน
โจทย์
อ๋อโอเครู้ละรู้ละรู้ละ
workload มันเยอะเถอะเอ้ยแอนนี่แอนนี่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันกูอ่านแค่โจทย์อันน่าเสียงกับเยี่ยมหรือเปล่า
แอนนาแอนนี่
Miss Universe Thailand
ไม่มั่นใจอ่ะ
หมดเวลา โอ้ไม่มั่นใจยังไงโทร
ตอบยัง
ฉันได้อยู่
ตอบแล้วค่ะ
ตอบแล้ว
เฉลย ตอบ 4 เพราะดูจากที่แอนขยายความต่อว่าแทบจะรับมือกับปริมาณงานตอนนี้ไม่ไหว แสดงว่าแอนต้องบอกว่าช่วงนี้ยุ่งมาก จึงตอบข้อ 4 I'm up to my neck at the moment.
ตอบคนแรกผิดคนแรก
ภาษาบ้านเกิดจ้าทำไมว่าจะมาจะยากอะไร
เออมันยากอะไรอ่ะเออตอนแรกบอกว่าไม่มั่นใจ
เออ อ่ะทำไมอะไรที่ลองเฉลยซิว่าทำไมตอบข้อสี่
ฉันก็คือเหมือนแบบ I'm up to my neck at the moment มันเหมือนแบบงานมัน
มันอยู่ที่คอ
อ๋อ มันหยุดอ่ะ
มันอยู่ที่คอคือ
อ่าใช่ปะ
อุ้ย
ตรงเนี้ยเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจได้ว่าตอบข้อสี่เป็นเพราะว่าพอลล่าเนี่ยตอบว่า poor you ก็คือแบบประโยคเนี่ยมันแปลว่าเออน่าสงสารจังเลยเออแล้วฉันก็เลยคิดว่าแบบข้างบนเนี่ยมันต้องพูดประมาณว่าฉันน่ะแบบไม่สามารถดีลกับงานได้เพราะงานเยอะอ่ะ
โอ้ยทำสารจัง อ่า
และสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คืออาจจะเป็นข้อ4เพราะว่า I'm up to my neck up to my neck ก็แปลว่าแบบทุกอย่างมันอยู่ที่คอแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้
อ่าใช่ ฉันไม่ขออธิบายอะไรละกันฉันตอบผิดไม่ฉันตอบ
เออค่ะ ประมาณนี้
ข้อหนึ่งฉันก็มีหลักการของฉัน
อ่าไหนลอง
อืม
เพราะว่าข้อหนึ่งใช่ไหม let's call it a day มันคือสำนวนแปลว่าแบบพอแล้ววันนี้พอแล้วเลิกดีกว่า
อืม อืม อ่า เออ
ซึ่งฉันก็เลยคิดว่าแบบอุ๊ยงานเยอะวันนี้เลิกดีกว่า
เออ
เลิกทำมันเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฉันเลยตอบข้อหนึ่งอ่ะ
อืม
รู้เลยนะคะว่าเป็นคนยังไงอ่ะ
ฉันแบบ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนเนาะ
โอเคไป
โอเคพี่เมจิ2คะแนนพี่ฟิว1คะแนนและพี่โอเป้0คะแนนค่ะ
พี่ป๊าเป้ อืม
เก่งมากค่ะทุกคน
อีก2ข้อนะคะ
เฮ้ยทำได้อยู่
คนที่รู้จักฉันในคลิปนี้นะคะอย่าเอามาแซวอย่ามาล้อฉันเด็ดขาดมันเป็น
เธอเหรอเธอห้ามสูตรนะสี่ข้อเธอสูตรหมดไม่ได้นะ
เออ
คอนเทนต์ค่ะ
หรือเปล่า
ต่อไปเริ่มค่ะ
ฮะ อ๋อแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวมันต่อกัน
มันต่อจากอันเมื่อกี้ป่ะคะ
เอ้า
ทีมงานไม่มีเลย อันนี้เขาเรียกว่าแกงหม้อใหญ่ค่ะ
ก็ลองดิ อันนี้ฉันไม่รู้เลยอ่ะ
อุ้ยไม่รู้อ่ะ
เอออันนี้ไม่รู้อ่ะ
ฉันไม่ขอพูดอะไรเดี๋ยวผิดอีก <laughs> มันก็
หมดเวลาค่ะ
แต่ไอพอลล่ามันจะอะไรนักหนาเนี่ย
ยากอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขียนชื่อ
เออสำนวน
อันนี้ไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ทุกอันค่ะ
เขียนชื่อทำไมจ๊ะเขาเฉลยตรงนี้
เขาให้กดเอง
เฉลย ตอบ 2 เพราะดูจากที่พอลล่าพูดต่อว่าเพื่อนทั้งกลุ่มของโรงเรียนมา และต้องสนุกมากแน่ๆ แสดงว่าน่าจะพูดว่า งั้นเธอห้ามพลาดงานวันเกิดฉันนะ ซึ่งเป็นข้อ 2 Then you can't miss my birthday party.
ไม่รู้ค่ะ
ในที่สุด
ผิดอ่ะ
เธอตีไข่แตกแล้วพ่อโฉันภูมิใจในตัวเธอมาก
อุ้ย ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ผิดไป
ฉันก็ได้ 2 คะแนนนะฉันได้2 คะแนนตีตื้นชีเมจิมาแล้ว
อย่างน้อยก็มีหนึ่งให้ไม่อายใส่หน้าเขา
ขอโทษนะคะพอดีแบบคนมันแบบบ้านมันเกิดอยู่ที่อเมริกาค่ะก็เลยจู
เด็กฝรั่ง เมกาบางนา
แรงมาก ช็อต feel มากแล้วแกจะแรงเพื่อ
เออ
อธิบายสิพี่ฟิว
อธิบายเหรอ
เพราะว่าพี่โปเป้อธิบายสิ
อ่ะ
อธิบายเลย
โอเคก็เขาคุยกันว่างานวันเกิดสัปดาห์หน้าเนี่ยจำได้หรือเปล่าป้าพอลล่าถามจำได้หรือเปล่าแฟนก็บอกว่าอุ้ยแน่นอนจะลืมได้ยังไง
จำได้สิจะไปลืมได้ยังไง
ป้าพอลล่าก็เลยบอกว่า then you can't miss my birthday party
ขอโทษครับ My birthday party
ถ้าอย่างนั้นก็พลาดไม่ได้นะจ๊ะวันเกิดฉันอ่ะ
เอ อคือพูดง่ายๆบทสนทนามันต่อกันเนาะจากอันแรกก็คือแต่ว่าด้วยความตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะจะตอบอะไรจะตอนแรกคิดว่าจะตอบข้อ4ดีไหมที่บอกว่าบัตรเชิญเนี่ยมั่นบัตรเชิญของฉันนะอยู่วางไว้อยู่ในตะกร้าเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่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  เออใช อืม
แต่ก็รู้สึกว่าแบบมันแปลกๆมันแหม่งๆ
มันก็แปลกอยู่อืม
ก็เลยไปแบบเอาแบบ back to basic ละกันแบบถ้าเราชวนเพื่อนไปงานปาร์ตี้เราคงจะบอกว่าอย่าลืมที่จะมาวันเกิดฉันนะเธอห้ามลืมนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอบข้อ 2ค่ะ
อืม ใช่ โอเค
ของฉันไม่มีอะไรเลยฉันเดา
เลิศมาก เธอตอบอะไร
ฉันตอบสามเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันดูแปลกดี
ตอนแรกฉันก็จะตอบ 3แต่ว่าฉันว่ามันแปลกไป
โอเค
<laughs> รู้สึกว่ามันแปลกดีเขาน่าจะเล่นแบบนี้
น้องๆคะคนเราเวลาทำข้อสอบอย่าทำด้วยความรู้สึกเหมือนพี่เมจินะคะ เดี๋ยวมันจะน่ากลัวนะคะ
อุ้ยข้อสุดท้ายแล้วเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว
ตื่นเต้นอยู่นะ อะไรนะรอบชิงแล้วนะฉันกับชิเมจิ
โอเคฉันสละมงให้พวกเธอ
โอ้ย
เธอเตรียมนำลงตรง
แล้ว ฉันเตรียมทำคอนเทนต์แล้วนะอาจจะเป็น content creator
เดี๋ยว แต่ก็หลุดขำ
ทำไม ทำไมให้สองอันอ่ะ
ผมฟิลได้ยัง
อ้าวยังไงมันมีปัญหากับฉันเรื่องไงทำไมถึงไม่มาให้ฉันเธอล็อกมงกันหรือเปล่าคะ
อืม มันต่อปะเธอ
ใช่ตอบกัน
ยังไงไม่ออกอีกแล้วแรงมากนะคะ
ไม่สี่ข้อนี้มันคือ
ขอเวลาเพิ่มเลยค่ะ เอาโอเคมาต่อใช่ไหม
มา อันนี้เริ่มได้อยู่เหรอ
กำลังทำ
ไม่รู้
ไม่เป็นไร
ก็ไม่เห็นบอกเลยเริ่มใหม่
ดูนะคะทุกคนดูนะคะเขามาตามงานในการถ่ายทำงาน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เหตุการณ์จริงนะคะไม่ใช่ stand-in ไม่ใช่อะไรเลย อยู่ดีก็เดินเข้ามา
เออแล้วไม่พูดด้วยนะว่าแบบคัด2-1
กำลังทำ
เขาก็ลังอ่านข้อสอบอยู่
อันนี้ข้อไหนละคะ
ชิงชนะเลิศด้วยเนี่ย
อันนี้ข้อสุดท้ายเหรอ
อ่ะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนที่ไม่จีอย่าขี้โกง
สุดท้ายเหรอ
ปิดไว้ก่อนอย่าขี้โกงค่ะ
อ่ะไปจบ
ก็ถ่ายกันไปอันนี้ของพี่มีตรงนี้ ของพี่มีทำเดี๋ยวคุยกับบัญชีเสร็จ
อ่ะเอาเลย ถ่ายทำรายการลองข้อสอบค่ะ เห็นไหมคะลอกเนี่ยค่ะเขียนอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆนะคะ หูแตกยัง
แตกแล้วค่ะแม่
สำหรับน้องที่จะสอบ A-Level ขอให้โชคดี
จ้าแม่
ไอ TGAT TPAT ถ้ามันไม่สมหวังก็ปล่อยมันไปก่อน แต่เรามุ่งหน้าไปข้างหน้า เรายังมีเวลาเตรียมตัวสู้ไปกับมันนะคะ A-Level ก็เป็นวิชาการแต่วิชาการที่มันประยุกต์ขึ้น มันก็จะไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อน มันก็ยังพอวิเคราะห์ได้ ใช้สติใช้สมาธิขอให้คะแนนปังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะ
นาทีก็ใช้
พี่เก่งก็มาเขาเลยงง
โอเค
อ่ะต่ออย่างทุกคน
ต่อค่ะ
ก็เมื่อกี้มีฉุกเฉินนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจับเวลาใหม่เนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มทำได้เลยนะคะ1 2 3เริ่มค่ะ
ลืมไปแล้วคนลงพอลล่าอะไรมีแต่พี่น็อต TCASter งง
โอ้พอลล่าอยู่ไหนอะ
รอบนี้ทุกคนดูเครียดเนาะ
มันตัดสินกันด้วยศักดิ์ศรีของที่แนะแนว TCASter ระดับประเทศ
เจพอลล่าอะไรเนี่ยจบยังอะ
หมดแล้วค่ะ นี่ข้อสุดท้ายแล้ว
จบแล้วเนาะ
เฮ้ยโอเคพร้อมละพร้อมจะได้เป็นที่หนึ่งละ
โอ้ย
มันต้องถึงเวลาของฉันสักที EP
โอเค
เฉลย ตอบ 4 เพราะดูจากที่แอนพูดต่อว่าฉันรู้สึกว่างานปาร์ตี้เป็นอะไรที่เสียงโหวกเวกโวยวายแสดงว่าแอนต้องตอบปฏิเสธและบอกว่าไม่ชอบงานปาร์ตี้ จึงตอบข้อ 4 I'd love to, but you know partying is not really my cup of tea.
ทำไม ทำไม
แค่ถูกเหรอ เอาข้อตัดสินมาเลยค่ะทีมงานฉันจะไม่ยอมเป็นผู้ชนะร่วมกับนางคนนี้ค่ะ เราจะไม่ร่วมบัลลังก์กัน
EP ก่อนเธอไม่ชนะเหรอ
ไม่ชนะจ้ะก็ไม่ต้องมาตอกย้ำ
อ๋อเหรอ
อย่าทะเลาะกันค่ะอย่าทะเลาะกัน เพราะฉันได้คะแนนน้อยสุดฉันยังไม่มีปัญหาอะไรเลย
ถูกไหมจ๊ะ
ถูกค่ะเก่งนะขอบคุณค่ะ
ทำไมคะทำไมทุกคนตอบข้อนี้คะ
อ่ะ ไปสิ
อ้าว
อ้าว
อ้าว ที่ตอบนะคะรู้สึกว่ามันเหมือนประโยคตอบมามันเขียนว่าแบบ
อ้าวชิมิจิ
I often found it เออก็เลยคิดว่าแบบในประโยคตอบมาก็เหมือนแบบเขาต้องการแบบ come on, you are my best friends, I really want you to อะไรวะ I really want you to come to my party เช่นมันก็ feel เหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมนะอะไรประมาณนั้นนะแบบ feel inner ประมาณนั้นก็เลยคิดว่าแบบอีคนเนี้ยน่าจะตอบว่าแบบเอ้ยฉันก็อยากไปนะ แต่แบบปาร์ตี้มันอาจจะแบบไม่ใช่แบบมันคือเหมือนไม่ใช่ไทยปะ
เออไม่ใช่ทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่สิ่งที่ชอบเท่าไหร่
ค่ะ เออไม่ใช่ทางอะไรประมาณนี้
ถูก
นางใจที่สุด
ตอนแรกอะลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะตอบแบบข้อหนึ่งหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้พอมาดูหมายความว่าแบบ rowdy กับ noisy มันแปลว่าแบบคนเยอะแล้วก็น่ารำคาญ ก็เลยคิดว่าข้อสี่น่าจะเหมาะที่สุดเพราะมันเป็นการปฏิเสธที่บอกว่าแบบ my cup of tea อะแปลว่าแบบสิ่งที่แบบฉันเหมือนคล้ายๆ friend zone สิ่งที่ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชอบของโปรด
ก็เลยคิดว่าข้อสี่น่าจะถูกซึ่งก็ถูกจ้ะอ่ะ
แน่นอน
ตอบเบอร์
โอเค
อุ๊ยวันนี้ดูฉลาดอะ วันนี้ดูแบบ
แหม อย่าพูดให้ฉันดูแย่
ง่ายๆอ่ะ
จะขอโทษ
แต่ฉันไม่แย่อยู่แล้ว
ข้อที่เราไม่น่าผิดเลยน่าจะได้เต็มเนาะ
อุ๊ยแรงมาก
โอ้ย ข้อที่เราแบบ อยากตอบให้มันแบบดูแปลกๆดี
นี่ไม่มีรอบชิงชนะเลิศหรอคะแล้วอย่างนี้ใครจะชนะคะ
เออจริง
ยังไงมันก็มีคนแพ้อยู่แล้วเธอจะคนชนะไปทำไม
มันต้องมีการแบบ
เขาเตรียมมาดี
อะไรหรอ
เขามีข้อตัดสินให้เรา
อะไรอ่ะ
อุ๊ยจริงเห
ลอง
อุ้ยตายแล้ว
รอ
จริง
เอาละเริ่มเหรอยังไงแม่
วิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม
ฉันทำกับเธอไหมเพราะว่าเธอก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อุ๊ย
แรงอีกแล้ว
เอาสีนี้ออกด้วยนะคะ มีคนบูลลี่กลางรายการค่ะ
แรงอยู่แล้วเออ
แล้วแกจะแรงเพื่อ
เออแกจะแรงเพื่อ
แกจะแรงทำไม น้องๆ คะเมื่อกี้นะคะ ที่ทีมงานบอกว่าให้ลองเข้าไปทำข้อสอบในแอป TCASter App ของเรานะคะ นี่ค่ะ ขอเปิดให้ดูไม่รู้จะโฟกัสไหม TCASter App ของเรานะคะอ๋อเป็น Beauty Blogger นี่นะคะนี่นะคะน้องๆ สามารถดูข้อมูลของทุกคณะแล้วก็ทุกมหาลัยที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในแบบร่วมเข้าร่วม
อืม
TCAS ด้วยนะ เข้าไปดูข้อมูลได้ว่าเขาเปิดรอบไหนอะไรยังไงบ้างใครของที่สุดอ่ะนี่นะคะ แล้วก็เนี่ยมาดูได้ด้วยว่าแบบคณะนี้มหาลัยนี้เปิดรับรอบที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 รอบอะไรบ้าง กดไปคณะในดวงใจได้ ดูข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะเน็ตไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องดูก็ได้เนาะ <laughs> หรือว่าจะไปหน้าเตรียมสอบนะคะ เพื่อแบบลองทำข้อสอบดูปฏิทินต่างๆ ก็ทำได้นะคะอ่ะ
อืม
น้องๆลองไปโหลดดูกันนะคะ
โอเค
ขายสักหน่อยเพราะว่าแบบเป็นคนพัฒนาช่วยพัฒนาขึ้นมาฝากใช้กันด้วยนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรา
ดีไม่ดีก็คนนี้นะคะ
อุ้ยแรงมากค่ะ
วิจารณ์ได้ไหมนะ
แต่อย่าแรงนะ
อ๋อ
<laughs>
คะ
แล้วแกจะแรงเพื่ออ่ะ
เราจะมาลอง ข้อสอบวิชาสามัญภาษาอังกฤษใช่แล้ว
วิชาสามัญอ่ะกดวิชาสามัญ ภาษาอังกฤษ
อืมอันนี้เป็นข้อตัดสินเราจะฝึกกันเบาๆกรุบ
โอเค
เริ่มเลยค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ๆกดเลยป่ะ มันต้องส่งพร้อมกันนะเนี้ยเพราะว่ามันเฉลยแบบเรียลไทม์
จริงเหรอ
จริง
อ๋อข้อเดียวเหรอ
เอา
ข้อเดียวข้อหนึ่งข้อเดียว
ข้อเดียว
อืม
พร้อมนะ
อืม
ได้คะแนนเท่ากันได้เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
อ้าว
correct
correct อ้าว
ข้อเล็ก
อ่ะงั้นไปต่อไปค่ะ
ข้อสองเราจะหาคนชนะให้ได้นะคะแข่งกันระหว่าง
ข้อสอง
<laughs>
เมจิกับพี่ฟิวนะคะ
โอเค impressive แปลว่าอะไรลืมละ
แบบ impress
โอเคเข้าใจแล้วขอบคุณนะไม่ต้องพูดเดี๋ยวเขาหาว่าฉันชนะว่าเธอ
เออ impress <laughs> จะพูดว่าอะไรอะ impress อ่ะให้กดยัง
แป๊บนึง
อ๋อเหรอตอนแรกแบบรู้ตัวเองนะ
พร้อมกันไหม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ถูกไหมวันนี้
ถูก
ถูก
ก็ถ้าทำอย่างนี้มันอาจจะใช้เวลานานเกินไป เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาเวลาเข้ามาแข่งด้วย
โอเคค่ะ
ถ้าใครตอบได้เร็วก็คนนั้นชนะไปเลย ต้องเร็วและถูกนะคะทุกคนหนึ่งสองสาม
เธออ่านไปสักพักแล้วนี่
เธอก็อ่านเหมือนกันแต่ฉันชนะ
ฉันก็แบบอ่านแบบลางๆแล้วฉันก็ยังไม่โฟกัสนิดนึง
ฉันก็ยังไม่ได้บอกใครเหมือนกันแต่ฉันมาบอกกันเมื่อกี้ดูออกเลยเหรอ
เออ
แต่ว่าฉันก็ชนะอยู่ดี
ฉันยกตำแหน่งให้ไม่เป็นไรเขาได้มาหลาย EP แล้วให้เขาหน่อยเถอะ
เออให้พี่สาวเขาได้ชนะบ้าง
เออไม่เป็นไรพี่สาวที่ฉลาดค่ะ
เพราะว่า EP นี้อาจจะเป็น EP สุดท้ายของพี่สาวเขาแล้ว
แรง แต่ว่าฉันก็มองใส่นะ เมื่อกี้ฉันก็มองใส่ตะวันฉันไม่ได้มองอย่างนี้เลยฉันก็โอเคตะวันโอเคโอเคตะวันเข้าใจ
ย้อนรูปดูด้วยนะคะ
เด็กๆอย่าทำตามนะคะแบบนี้โตไป
ย้อนดูให้เห็นว่ามันกำลังอ่านอยู่ตอนที่เรา
ค่ะ
โตไปไม่โกงก็เลยโกงตอนนี้เลย
อธิบาย
เออที่จริงก็อ่านแบบนี้นะแต่ก็ไม่ได้กด
อ่ะ อืม โอเคอ่ะฉันชนะฉันขอบคุณพวกเธอนะ
โอเค ก็ ลองข้อสอบ A-Level ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะคนที่ชนะเลิศนะคะมงลงก็คือพี่ฟิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างในถามกันก่อนดีกว่าจากการเราที่เรามาลองทำข้อสอบกันเนาะของ A-Level ภาษาอังกฤษซึ่งอย่างที่บอกคือเป็นข้อสอบที่ไม่มีที่ไหนด้วยเป็นข้อสอบจาก TCASter เองเนาะเราออกมาเพื่อที่จะเอาไปใช้ในสนามสอบพวก mock exam อ่ะ
อืม
ชีปูเป้กับชีเมจิว่าคิดว่ายังไงความยากง่ายหรือว่าความเหมาะสมคิดว่าโอเคไหม
ฉันคิดว่าโอเคนะคือระดับมันก็ตามที่ทางทปอเขาบอกใช่ไหมก็คือมันจะมีง่ายปานกลางแล้วก็ยากซึ่งปานกลางเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม เรายาก
60% ก็คือแบบเฉลี่ยข้อสอบมันก็จะแนวๆกลางๆอะไรเงี้ยซึ่งฉันลองทำแล้วฉันก็รู้สึกว่าโอเคมันกลางๆ
อืม
แต่คือแต่ผิดนะ
เออ
แต่ผิดนะ
แต่ก็ได้อยู่
ไม่ คือเรียกว่าเราไม่ได้รู้แค่แบบการทักทายหรืออะไรทั่วไปมันจะต้องรู้แบบสำนวนด้วยเรื่อง
อืมอืม อืม
idiom อย่างเงี้ยบางคนไม่ค่อยสนใจ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือมันแปลไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็แบบบางอย่างแบบความเหมาะสมแบบอะไรต่างๆอ่ะคือมันต้องพิจารณาจาก
อืม
passage รวมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีสตินิดนึงเพราะว่ามันหลอกอ่ะมันเหมือนแบบเนื้อหาคือ
โอเค มันหลอกเยอะอ่ะมันใกล้กันน่ะ
แค่เนี้ยแต่แบบเขียนมาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบสกัดดาวรุ่งเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม เออสกัดดาวรุ่งโอเค
คิดว่าข้อสอบก็มีทั้งความง่ายแล้วก็ยากแบบรวมๆกันอะซึ่งสำหรับคนที่แบบไม่เคยฝึกทำข้อสอบอะไรเลยนะก็คือที่บอกก็คือก็ต้องฝึกทำเยอะๆมันไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
คนที่จะเข้าไปแล้วมันจะสอบได้เลยอะมันเป็นพื้นฐานตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นอะมันต้องฝึกไปเรื่อยๆและถ้าสมมติว่าได้ฝึกแบบของข้อสอบของ
อืมจริง อืม
TCASter นะคะและยิ่งได้ฝึกข้อสอบของ
marketing เข้าสิง
Mock Exam นะคะได้ไปลองสนามสอบจริงไปลองว่าแบบเฮ้ยมันกดดันขนาดไหน
เออ เออ เออบรรยากาศเป็นยังไงจับเวลาไหมยังไง
ใช่ เห็นเพื่อนเขาเตรียมตัวเสร็จเห็นแบบหน้าห้องโอ้โหเครียดไปหมดเราจะเกรงไหมเราจะตื่นสนามไหมแต่ถ้าเราได้ลองปุ๊บอะค่ะแล้วในครั้งหน้าถ้าเราไปสอบสนามจริงเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรแหละเราไร้ความตื่นสนามใช่แล้วเราก็ยังรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่ามีใบ
เออเราจะ อืม เออมันชินสนามเออ ขายหมดว่ะ
มันได้เปอร์เซ็นต์นะ
ประเมินค่ะ
เหมือนได้เปอร์เซ็นต์
มีใบประเมินพร้อมทุกอย่างแล้ว
อืม
อ๋อชีมีใบประเมินให้ด้วย
เรา ใช่ค่ะแล้วเราแบบเราก็ได้รู้ว่าสมมติว่าอันนี้
อืม
part เนี้ยเราไม่เก่งเราก็จะแบบโอ๊ย
เออ
part idiom เราไม่ได้เราก็ต้องไปโฟกัสอะไรเงี้ย
เราต้องไปเติม
เออใช่
แล้วทำให้การสอบจริงเราอ่ะจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็จะแบบเฮ้ยคะแนนเราก็จะได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม เลิศม
เอ
ประมาณนี้
ากโอ้ยตบให้ชีหน่อยสาว
อ
marketing
แล้วถ้าฉันแบบว่ารู้สึกว่าสอบสนามสอบมันแค่ มันหมดแล้วอะฉันอยากได้อีกฉันอยากจะฝึกอีกฉันต้องการฝึกทำข้อสอบวนไป
ฉันมีค่ะ TCASter ของเราก็มีนะคะ
เธอมีอะไรคะ
เรามี product สินค้านะคะที่ชื่อว่า Exam Hub
เออ
หนังสือฝึกทำข้อสอบเสมือนจริงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ
เออ
เราจะมีทั้งอีบุ๊กแล้วก็เป็นรูปเล่มหนังสือปกติ ซึ่งในตัวหนังสือเองนะคะ จะมีแค่โจทย์เนาะแต่ว่าตัวกระดาษคำตอบอะค่ะน้องๆสามารถเข้ามาใช้งานในระบบ Exam Hub ได้อะมันก็จะมีคู่มืออยู่ในสินค้านั่นแหละว่าจะต้องทำยังไง
เออ
ซึ่งข้อดีข้อเด่นของอันนี้ก็คือระบบอะสามารถจับเวลาได้
ไฮเทค
เลือกว่าจะจับเวลาหรือไม่จับเวลา
อืม
แล้วก็ฝึกทำข้อสอบเนี่ยกี่ครั้งกี่รอบก็ได้
อืม
แล้วก็จะคล้ายๆกับ
ใช่
mock นะคะ ก็คือมันจะประเมินให้เราดูเลยว่าบทไหนที่เราคะแนนน้อย บทไหนที่เราคะแนนมากก็จะได้นำไปพัฒนาตัวเองได้ถูกอ่ะใครสนใจติดตาม
ฟัง
product และสินค้าหรือทุกๆอย่างได้ที่ตรงนี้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 เลยค่ะ
ตรงนี้ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดสับ ตะไคร้อ่ะกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือน
เออ กดมาให้หมดทุกอย่างค่ะก็
ใช่
ฝากช่องทางอื่นๆของเราหน่อยได้ไหมคะ
ก็ฝากช่องทางนะคะ Instagram นะคะ
เดี๋ยว
MEJIE ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
แปลกๆละ
ของ TCASter
อ๋อโถเอ้ย MEJIE
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวฝากเองค่ะ
มันรันนะคะ
เดี๋ยวฝาก Instagram ของ TCASter นะคะ FEW อ่ะพี่บุฟเฟ่ค่ะขอสาระแล้วอ่ะ
โอเคก็ TCASter ของเรานะ TCASter นะคะเราเป็นเพื่อนคู่หูตะลุยสอบ TCAS เนาะเรามีช่องทางของเรามากมายมีทั้ง Facebook
เฟซบุ๊กชื่ออะไร
TCASter อะไรอีก
TikTok ก็มี YouTube
อะไรอีก
TikTok
จะพูดตาม
ช่อง
ชื่อ
ทำไม พอแล้วอ่ะ TikTok YouTube Twitter
IG
อ่ะ IG แล้วก็แอปพลิเคชันก็มีอย่าลืมไปใช้กันเว็บไซต์
เว็บไซต์ มีอะไรอีก
ใช้ให้หมดไม่มีอะไรทั้งหมดแล้ว
โอเค
ประมาณนี้ค่ะน้องๆขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจอยู่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะทำข้อสอบแล้วก็ได้คะแนนที่สอบเนี่ยตามที่เต็งตั้งเป้าไว้นะคะ
ประมาณนี้
ก็สู้ๆค่ะ
โอเค วันนี้ก็ใครได้คะแนนเท่าไหร่ที่ฝึกทำเมื่อกี้ก็คอมเมนต์มาให้ดูด้วยมาเล่นมาแข่งกันเนาะ
ได้ค่ะ
ก็
อ่ะปิดค่ะรายการยังไงคะ
สำหรับวันนี้
อ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย